กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง X กลับมาอีกครั้งกับ กับ ร้องเพลงจีบสาวนะครับ <laughs> โอ้ยนานชิบหายก็สำหรับวันนี้เราก็จะมา ร้องเพลงจีบสาวกันอีกเช่นเคยแต่ยังไม่มีเพลงใหม่นะเดี๋ยวผมเพลงใหม่ผมโพสต์ไปแล้วนะลองไปเม้นๆมากันนะครับผมเดี๋ยวผมจะจดเพลงที่สนใจเอาไว้นะฮะก็ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม ชื่ออะไรเนี่ย
บอกหน่อย
น้องวาย
น้องปอย
น้องฟอยแล้วแล้วพี่ล่ะครับพี่พี่ชื่ออะไร
พี่ปอ
พี่ปอโอเค พี่ปอ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ชื่อปาครับผมชื่อปา
รู้ว่าปอบป่าเรื่อง
เฮ้ยเข้ากันเลยเข้ากันเลยปอปา กินกินข้าวยังครับเนี่ย
กินแล้วแล้วกินยังอ่ะ
เมื่อไหร่จะได้
ยังไม่ได้กินเลยอยากอยากกินปอ
ดี
มาดิ
อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
อายุสิบแปดอันนี้เจ็ดขวบ
อืม ห่างกันแค่ไม่กี่ปีเองผมอายุสิบหกอยู่เลย
แล้วอายุเท่าไหร่ ใช่เหรอ
ใช่ทำไมอะ
เปล่าฟัง
ผมสิบหกจะสิบเจ็ดละอีกแป๊บหนึ่งก็สิบเจ็ดละ
อ๋อ
ครับผม
มักบอ
มีไอโฟนด้วย
มักบอ
ฮะ
มักบอ
ว่า
บอ
มักไม่มักนี่แปลว่าอะไรนี่ผมก็มีน้องเลยมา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 
ดี
ไม่เห็นหน้าเลยอะนี่นี่นี่น้องดูน้องดูน้อง นี่น้อง
เริ่มพูดว่า
นี่น้อง
อยู่กับใครบ้างอ่ะอยู่กับใคร
อยู่กับน้องกับแม่แม่นอนละ
อ๋อ
ไม่
ครับผมโอเคโอเค
แม่
เนี่ยแบบ
โอเคครับไปละ
ต้องเสียงด้วย น้อง
ดีครับพี่
เอาสิเมื่อ อะไรนะ
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรครับเนี่ย
นั่งเล่นกันอยู่
อ๋ออันนี้อยู่กับเพื่อนเหรอครับ
ใช่
โอ้ นั่งเล่นกันเหรอ ผมไปเล่นได้ด้วยปะเนี่ย
อืม อย่าหลงเข้ามาห้องนี้นะ
<laughs> ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
อ้าว
ทำไมเหรอ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ห้องคนขาดของแล้วเนี่ย
เดี๋ยวขาดของ หมายถึงของอะไร ของกินหรือเปล่าเดี๋ยวซื้อไปให้เดี๋ยวซื้อไปเผื่อ พี่ชื่ออะไรอ่ะเนี่ย
พี่ชื่อเชอ
ชื่อเชอร์
แล้วเธอล่ะ
ผมผมชื่อลี่ เชอรี่ มามามาเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังพี่
อุ๊ย เขิน
เดี๋ยว
เขินไป ก่อนเล่นใหญ่ไปเล่นใหญ่ไปก่อน
เพลงอะไรดีเนี่ยเพลงอะไรดี เพียงให้รู้ว่าอยากขอบคุณที่เธอนั้นยังไม่ไป ไหน ปาฏิหาริย์บันดาลเราสองให้กุมหัวใจกันเอาไว้ แม้ ว่าฉันจะเลวหรือร้ายอย่างไรเธอยังรักและพอเข้าใจ ที่ฉันเป็น เออ อย่าจ้องดิอย่าจ้อง
เขินอะไรเขินอะไร
เขินเขินไม่เคยแบบร้องเพลงให้ใครฟังเลยไงเออมันก็เลยเขิน
เขินนะเนี่ย
แค่บางครั้งฉันยังสับสน ทำไมไม่รักฉันไว้ให้พ้น บางครั้งก็ดีให้ชื่นหัวใจ บางทีก็หนีฉันไปเสียไกลว่าเว วันที่หกล้มในวันลายๆ เธออยู่กับฉันไม่หายไปไหน ฉันขอให้เธอปลอดติง again เพราะรู้ตัวเองว่ายังแก้รับได้ไหม โอ้ อาจนิสัย ไม่ค่อยดี แต่ทุกวินาที มีแต่เธอ
ให้เขาสัญญาว่าจะไม่ไปไหน
ขอรับรองให้เธอเป็นคนสุดท้ายแม้ต้องเธออะไรจะมาเลยลายโปรดฟังไว้ เพียงให้รู้ว่าอยากขอบคุณที่ฉันนั้นยังไม่ไป ไหนปาฏิหาริย์บันดาลเราสองให้กุมหัวใจกันเอาไว้ แม้ว่าฉันจะเลวหรือลายอย่างไรเธอยังรักและพอเข้าใจ เขินอะพอแล้วพอแล้ว ร้องเองเขินเองอะไรของกูวะ
คนฟังก็เขิน
ใช่ป่ะ ให้กี่คะแนนให้กี่คะแนนเต็มสิบ
สิบสอง
โบ มีเกินมาด้วยสอง โอเคครับงั้นผมไปแล้ว
อยู่เหนือใช่ปะ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
อยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
ก็คือมูเลยเลยเหรอ
อยู่เจียงไฮ้ครับอยู่เจียงไฮ้
อยากไปเที่ยว
มามา
มา
มาแอลเดี๋ยวป้าไปแอล
อะไรนะ
อยู่ตรงไหนของเชียงรายถึงจะไปแอว
อยู่แม่สายแม่สายมาเลยแม่สาย
กล้องพี่อยากปิดกล้อง
แม่สายเหรอ
แม่นแล้วแม่นแล้วมาเลย
คุณคุณคุณอยู่ดิ
อายุเท่าไหร่อ่ะ
อายุสิบเจ็ด
อุ้ย
เท่ากันเลย
เท่ากันเลย
เอ้ย
พี่ตก
เอานี่ยังไงกันอยู่เนี่ย
นั่งเล่น
บัดนอนนะบัดนอนนะ
ไม่ง่วง
อ๋อ
ไม่จะฟังเขาก็พูดอยู่ไง
ไม่แต่มันออกภาษาไทยไง
เอาแบบเหนือที่แท้จริงไง
เดี๋ยวเราต้องฟังมันเรื่องคนเดียว
เอาแบบเหนือที่แท้จริงหน่อย <laughs> ตลกว่ะ อู้จะได้ให้มันเหมือนเหนือที่แต้เนี่ยฮะ
เหนือยัง
ไม่คือเหนือเหมือนไม่ใช่คนเหนือเลย
พี่
อ๋อ
ไม่ใช่อะไรมาทำจริง
เป็นคนใต้เป็นคนใต้เป็นคนใต้แต่อู้เหนือ
โอ้ย
หนูว่าคนใต้ใต้ก็ใต้เครียด นี่เป็นคนใต้ ใต้ฟังหน่อยดีว่าแล้วเขาจะจับกีตาร์
อืม ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เหมือนแบบจะ
มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมา ดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เคย ขอท่าประกอบเพลงหน่อย มันพยายามตามรักสามเชยแต่สุดท้ายดันมาเกิดตื่นน้ำตายจงจำไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจ ต้องเจ็บ และโปรดจงจำไว้ ทำไมถึงเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเองรักก็คือรักหลงก็คือหลง จะเช่าชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันมันเป็นวันที่เกิดตื่นน้ำตาใจสลายแหลกลงไปแต่ทะเล พอพอพอ
อืม
ฮะ เอาอีกเอาอีกเพลง
พอแล้วมั้ง
จะเครียดไปบ้าง จะกินเข้าไปแล้วเนี่ยอะไรแบบ
โอ้
ใน
ก็น่ากินหรอก
วันนี้เป็นวันดี ที่มีดาวเป็นพยาน ไม่มีแหวนไม่มีทองมีแค่ฉันและก็เธอสมรสกันในคืนที่เหน็บหนาวเดือนและดาวช่วยเป็นพยานที่ ปั่นจักรยานที่มาลากกระป๋องมีแมลงกำลังเลี้ยงฉันล้อหยาดน้ำค้างที่มันตกลงมา ไม่ต้องกลัวฉันจะคอยบัง อย่าไปกลัวอะไรเลยนะ ฉันจะอยู่กับเธอไปจนวันสุดท้าย ฉันรับประกันเลยจะมีแค่เราและเสียงเพลง เอาปัดทำไมอ่ะดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเดียค่ะ
เดียพี่อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
คิดว่าพี่อายุอะไรอ่ะ
ฮะ
คิดว่าพี่อายุเท่าไหร่
ยี่สิบ ใช่เหรอ เดี๋ยว ก็จะตอบไปยี่สิบสี่นะเมื่อกี้แต่ยี่สิบดีกว่า
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ป่ายอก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 โอ้สวยน่ารักเออ แม่สวยน่ารักเลยคนนี้
เอาเป็น
แล้วพี่ทำอะไรอยู่ครับเอ้า ดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห รูปโปไม่งเอากูขนลุกเลยอือหือมันจะแค่
น่ารักไหม
ฮะ
น่ารักไหม
ก็ก็ได้อยู่อ่ะเออแต่คืนนี้อย่าอย่ามาเลย คืนนี้ขอหลับฝันดี
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้แฝดไปนั่งข้างๆแฝดที่อยู่ในรูปอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่
จะแบบ ยืนอยู่ปลายเตียงแล้วก็แบบมองก้มมอง
อย่าเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกีตาร์ให้ฟังหน่อยดิ
โอ้ ได้ครับเอาเพลงอะไรดี
ถ้าไม่ดีขอให้แฝดไปหา
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นดิเอาเพลงอะไรดี
ดีเลยตามสบายเอาเพลงอะไรก็ได้
โอเค ฟังเปล่า อะไรเมื่อกี้พูดอะไรเหรอ อ้าว
กำลังจะปั่นเล่น มาจะเคิมเลย
โอ้โห เหมือนตอนเครื่องบินมันกำลังบินขึ้นไป
เหมือนโดนจีบเลยกู
เธอรู้ไหม อะไรวะ
เขิน
เธอรู้ไหม ในใจของฉันกลัวจะตาย โอ
จีบก็ไม่ต้องมองห้น้า
ขอเพียงเธอคอยจับมือฉันกุมเอาไว้ อบอุ่นใจ ไม่กลัวสิ่งใดเมื่อฉันมีเธอ เพราะว่าฉันมันเกิดมาแบบนี้เกิดมาแบบนี้คนอย่างฉันนั้นมันก็แปลกดีมันก็แปลกดี Like the way she looking at me looking at me ฉันคงไม่กล้ากินตอนอยู่บนเคียงต่อยจากฟรีจากฟรีฉัน จองทั้งสองรอบตัวทุกทีนั้นมีแค่เพียงเราและจะบอกกับฉันอย่ากลัวความกลัวนั้นเป็นแค่เพียงเงาฉันใช้เวลาแต่ต้องก็ลองไม่ใช่แค่เพียงเดาไม่เหมือนกับเขาที่มั่นใจ ติดมันตรงที่ฉันนั้นไม่ทันสมัยไม่เคยเข้าใจข้าวของเครื่องใช้และกลัวความสูงนี่จะได้เรื่องไหมแต่เธอก็ไม่เคยเห็นเป็นเรื่องใหญ่ เหมือนตอนเครื่องบินมันกำลังบินขึ้นไป เธอรู้ไหม ในใจของฉันกลัวจะตาย โอ้ ขอ เพียงเธอคอยจับมือฉันกุมเอาไว้ อบอุ่นใจ ไม่กลัวสิ่งใดเมื่อฉันมีเธอ คนในฉันนั้นมันก็อย่างเดิมมันก็อย่างเดิมแต่สับสนกับคนบนทางเดินคนบนทางเดินจนวันที่ฉันได้พบคนอย่างเธอเจอคนอย่างเธอและเธอได้เข้ามาทำให้ชีวิตไม่เป็นอย่างแค่อย่างแค่ฉันไม่ได้เจ๋งอะไรอย่าไปฟังที่ใครเขาพูดกันฉันเพียงต้องการแค่เธอนั้นคอยกุมมือฉันทุกวันใช้คำที่เธอบอกรักยังคงจะจำไว้ทุกคำอยากได้ยินมันซ้ำสักครั้งหนึ่งติดมันตรงที่ฉันนั้นไม่ทันสมัยไม่เคยเข้าใจข้าวของเครื่องใช้และกลัวความสูงนี่จะได้เรื่องไหมแต่เธอก็ไม่เคยเห็นเป็นเรื่องใหญ่ เหมือนตอนเครื่องบินมันกำลังบินขึ้นไป เธอรู้ไหม ในใจของฉันกลัวจะตาย โอ้ ข เพียงเธอคอยจับมือฉันกุมเอาไว้ อบอุ่นใจ ไม่กลัวสิ่งใดเมื่อฉันมีเธอ อบอุ่นใจ ไม่กลัวสิ่งใดเมื่อฉันมีเธอ มองจะไม่เห็นเดือนมองจะไม่เห็นดาวแต่บนหัวใจ ก็ you make me smile และเวลาที่กลัวเธอนั้นเราจะเข้าแค่จะไม่ฉันไว้ ก็ you make me proud แม่ มุกท่าทางนี่เยอะเยอะจัดอืม น่ารักแล้วเนี่ยน่ารักแล้วเนี่ย แม่เดี๋ยวก็รักซะหรอก
หืม เมื่อกี้เหมือนโดนจีบเลย
แม่ก็จีบอยู่นะ <laughs> เป็นหน้านิ่ง อะไร ในคืนที่ฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสงไฟ อะไรกูวะ เราโอบกอดกันเรามองไปบนฟ้าไกล พอพอพอ ชื่ออะไรนะชื่ออะไรหรอ
ชื่อดาวค่ะ
โอ้ยดาว แม่ ในคืนที่ดาวมันอยู่ดวงเดียวมันคงจะเหงาหัวใจ เหมือนฉันแต่มันก็คงเฝ้ารอพระจันทร์ที่จะลอยมาอยู่เคียงข้างมัน เดี๋ยวผมเป็นพระจันทร์เอง
โคตรเหงาเลย เป็นดาวนี่โคตรเหงาเลยบอกให้
เดี๋ยวผมเป็นพระจันทร์ไง ช่วยลองลงมาเถอะนะเธอดูนะและฉันขอวอนสัญญาว่าจะไม่ขอแหวนเพชรหรือแหวนทองต้องการเพียงรักจริงจากหญิงที่แค่ไม่ปองและฉันต้องทำฉันไรถึงเธอได้เธอมาครอบครอง รู้ฉันรู้ว่าเราเลิกกันแล้วเขาก็ดูแลเธอเรายังไม่ได้คบกันเลยเนี่ยเลิกกันได้ไง
เขิน
เขินอะไรโห ผมเลยต้องเขิน
หนูไม่ได้เขินมานานแล้วเนี่ย
เด้ย ใช่เปล่า
จริงๆหนูเป็นคนเขินยาก
อย่าหนูอย่าหนู ผมอายุ
หนูอายุสิบสี่ค่ะ
โอเค อายุสิบสี่จริงเหรอเนี่ยเฮ้ย
จริงหนูเกิดยี่สิบสามธันวาคมสองพันห้าสิบแปดหนูเกิดวันศุกร์วันเอยตอนตีห้ากว่าๆจะหกโมงตอนนี้หนูอยู่มสามโรงเรียนเปิดแล้วเรียนออนไลน์อยู่โคตรเทียเลยพี่
โอ้ เดี๋ยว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  คนที่เดียวได้ก็คือฉัน ดาวไม่ต้องกังวลไปรักดาวให้ตายก็เท่านั้นสุดท้ายฉันมันไม่เหลือใคร ร้อยคำที่ใช้ รักดาวเอา ไว้ มันคงเทียบไม่ได้กับคำว่ารักของเขาสมองมันจำทุกคำที่เธอเคยบอกว่าออกมาจากหัวใจแต่มาวันนี้ก็ไหลเข้ามา อย่างนั้น ไม่ อย่าอยู่ใกล้ๆนะจะจับทำแฟนเลยเดี๋ยวเดี๋ยว จะจับทำกิ๊กเป็นนางสนมเบอร์ที่สาม เอ้ยนี่ถ้าแบบผอมอีกนิดนึงนี่แบบโอ้โหเหมือนดาราเกาหลีเลยนะ
หนูกินเยอะไปไหนพี่หนูจะลดน้ำหนักแต่จะขี้เกียจ
<laughs> ตั้งแต่ที่พี่มาเจอหนูนี่แบบรู้สึกไม่ค่อยดีเลยนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ขอรู้สึกดีๆให้หนูไปหมดแล้ว
<laughs>
<laughs> มุกนี้แบบ แปลกทุกรายอ่ะบอกจริง แม่ทำเป็นดึงทำเป็นดึง ไม่ได้ดึงมันตึงเอง
อืมไม่ได้ดึงมันตึงเอง
เธอการหายไปของฉันมันดีสำหรับเธอ
มาสักรอบเลย
เธอการที่ไม่ได้เจอแล้วทำให้เธอ รู้สึกดี ก็จะไม่รบกวนใจเธอยอมให้ไปแต่โดยดี เธอเธอต้องการแบบนี้ ฉันก็
มาเศร้าเลย
ยินดีที่จะทำ เพลงอะไรต่อดี
ขอที่มันไม่เศร้าอะ
คนเขาสั่งให้เขียน เรียงความ
เพลงนี้
ส่งบอกส่งให้ฉัน วันพรุ่งนี้ มันยากใจ เธอ แล้วแม่ไม่มี แล้วจะเขียนยังไง มันร้องมันร้องไงวะ เธอแม่ฟังอยู่ ไม่ว่าแม่ อยู่ไหน ไม่ว่าแม่ เป็นใครช่วยส่งรักกลับมา เธอแม่ฟังอยู่คิด กูตลกว่ะทำไมกูต้องมาร้องเพลงนี้ด้วยเนี่ยเฮ้ยจะร้องไห้จริงเหรอเนี่ยโอ้โห โอ้โอ้โอ้ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง เดี๋ยวเดี๋ยวจะร้องจริงเหรอเนี่ย
อย่าปอบอย่าปอบอย่าวันไหลอย่าปอบ
โอ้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 ไม่ร้อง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 โอ้
พูดต่อพูดต่อพูดต่อ ไม่ต้องไม่ต้อง
อันนี้จะร้องจริงเหรอเนี่ยโมแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ร้อง
เฮ้ยจะร้องจริงเหรอโอ้โหไม่ร้อง
ก็บอกแล้วว่าอย่าร้องเพลงเศร้า
ใจชอบ โอ้ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง ไม่ร้องร้องทำไมอ่ะโอ้ ยังชอบเลย ยังชอบเลยโอ้โหตั้งแต่พี่เล่นแอปนี้มาไหมหนูนี่ได้ใจพี่ไปเต็มเต็มเลยนะร้องเพลงให้กับเพลงร้องไห้ให้กับเพลงนี้ที่พี่ร้องเลย แบบพี่ไม่เคย
ร้องทำไมหนูยังไม่รู้เลย
อ่ะ ตั้งแต่พี่เล่นกีตาร์ไปไม่เคยเจอแบบเจอแบบนี้เลยนะแบบเพี้ยนเพี้ยนแบบหนูแหละเออ ไม่เจอแหละเพี้ยนเพี้ยนแบบหนูเนี่ย อืม
ช่วงนี้หนูอารมณ์อ่อนไหวพี่
อืม
ครัวมันเริ่มเศร้าๆแล้ว
ในวันนี้เป็นวันดี ที่มีดาวเป็นพยาน ไม่มีแหวนไม่มีทองมีแค่ฉันและก็ดาว โอ้อารมณ์นี่แปรปรวนจริงๆนะเป็นเมนหรือเปล่า
ใช่
นายขอเฟซได้ไหมขอเฟซได้ไหม ติดใจว่ะเออ
ทำไมพี่จะมาแกล้งหนูเล่นเหรอ
ชอบจริงๆเลยแบบเนี้ยเออติดใจจริงๆเลย
พี่จะมาแกล้งหนูเล่นใช่ไหม
น่ารักไงน่ารักเออแบบ
หนูบอกแล้วว่าอย่าปอบอย่าปอบปอบทีน้ำตาแตกเลย
ชอบดี ชอบชอบแหละอืมใช่แหละแบบใช่ได้แหละได้แหละอ่าหนูดาวโอเค เท่าไหร่อ่ะเดือนละเท่าไหร่
ไปเลยเหรอ
ปล่อยให้งงต่อไปโอเคไปแล้วบ๊ายบายฝันดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ้ย เด็กสมัยนี้แม่งน่ารักจริงๆ โอเคครับผมงั้นสำหรับ อี พี นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe หรือกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมถ้าผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับผมสำหรับวันนี้ ลาไปก่อน โอ๊ย